สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็ออกมากินข้าวกับพี่สายจ้ะนะ เพราะว่าพี่สายไปสั่งแม็กให้จอยเนาะทุกคนนะจอยก็นั่งรอตรงนี้ คนก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่จ้ะวันนี้ เพราะว่าโรงเรียนมันปิดเทอมอะนะ มันก็เลยมีคนมาเยอะ <coughs> นู่นตามในร้านก็ประมาณนี้จ้ะ นี่แม็กจะทุกคนเหมือนกัน
เออ
เหมือนกันหมด
คิดถึงน้องไม่ดีอยู่ทำแม็กซ์จอย
อ่ะนั่นน่ะ
นางก็จะนะจอยไปกับนะจอย
ส่วนไก่ เป็นไฟราย ของพี่สายก็เหมือนกัน แล้วก็ผลไม้
เมลอน
โอ้เมลอน
เมลอนจำบ่ได้อีหลีบางเทื่อคิดบ่ออกเลย
นี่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 ทุกคน นี่ นี่
นี่นี่
นี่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 เห็นไหมนะ
นี่ พี่มักอันนี้พริกเนี่ยของมันนี่นะหมายถึงน้ำจิ้มพริก
อ่ะ อ่ะคน ง่ายๆโอ้ปิดม่านด้วย
ถืออันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> จะงูเขารู้เสียงบอก สวัสดีค่ะ งูหนาเขาอ่ะ
โทษเด้อ
You alright? What pasta? โอ้โห ไป ทำ
Oh, that's one up a big one here.
เออนั่นเล่าละ อย่าเล่าละ
เออตัวนั้นมันอันใหญ่ๆพี่ติดอันน้อยให้
เออทรายคิด put that one for you.
Well, when they did this,
Yeah.
they took that off
อ๋ อ
and they said it were all right.
Okay.
But during night it must have just,
Your hair look nice. You have haircut.
I've had it cut.
Yeah, look nice. Mm, look, look nice. Look much better. No, no, I just laugh that look tiger, elephant.
Yeah.
Look like a children. <laughs> Cannot see yourself. Mm. What is it? You think you're beautiful? You beautiful? You think you beautiful?
Beauty.
<laughs> แกงย่า <laughs> Beauty.
I don't know where you're looking.
Beautiful. Look, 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 look. Oh. No. Why?
No.
Yes. ครับ Look ทุดไหม You can ทุดไหม Look.
Yeah, my, well, mine used to be a bit,
Look ไหม You can ทุดเนี่ย
yeah. Mine used to be a bit
Bigger.
bigger.
Look ไหม You can ทุดแล้วอะ Like jelly.
Yeah.
<laughs> อย่าจับหรือว่าเจเลยปล่อยปล่อยปล่อยแล้วนะ But you stop. Have a look this one. Mm.
When they came, that's just not how.
Mm-hmm.
When they came
Yeah.
on Sunday,
Okay. What the,
Sunday,
what they say?
and I said to them, you know, we pulled it down a bit,
Mm-hmm.
just a little bit,
Yeah.
because I couldn't, I couldn't, um,
Turn, taking off.
you know, I couldn't go like this.
Oh, right, cannot bending.
It was, you know, here, because it used to be about there.
Yeah, yeah. อืมงอเข่าไม่ได้ เพื่อนๆเอองอ
You see.
คือผ้าที่เขาเอาเอามารัดอ่ะมันงอเข่า
Yeah. So she said, do you want it back again, this then?
ลำบาก อืม
I said, well, yes, I would.
Yeah, it's much better like that.
A lot better.
Yeah, it is.
ย่าก็จะเล่าเรื่องราวหลายๆอย่างที่ท่านท่านจำได้นะเพื่อนๆนะ ในบ้านพักคนชราอย่างเงี้ย ท่านก็จะมานั่งเล่าอีกจ้ะ นั่งเล่าย้อนหลังของท่าน ไปนั่นแหละจ้ะ คือคนแก่เนาะทุกคนเนาะจำอะไรได้ก็จะมาเล่าเราเป็นพักๆนั่นแหละ เราก็ฟังไปจ้ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ตั้งแต่คุณย่ากลับมาจากบ้านพักคนชราจอยก็เพิ่งได้ไปเยี่ยมนะทุกคน เพราะว่าพี่สายมาพี่สายก็เหนื่อยทุกคน ไหนจะปรับตัวกับเวลาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ เราก็ให้พี่สายได้พักผ่อนก่อนจ้ะ มีเวลาเราก็มาหากันอย่างเงี้ยทุกคน ไม่ใช่แบบว่าพี่สายมาถึงปุ๊บเราก็จะมาบ้านพี่สายเลยมันไม่ใช่จ้ะต่างคนเขาก็เหนื่อย การเดินทางนี่มันเหนื่อยนะทุกคนนะขึ้นเครื่องบินเนี่ย แล้วก็กลับมาต้องมาทำภาระหน้าที่ภายในบ้านอีก ไหนจะปรับตัวกับเวลา โอ้ทุกคนหลายอย่างนะคุณย่าก็เล่าเรื่องแผลไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เขาเอาพลาสเตอร์ออกทำอย่างงู้นอย่างงี้ของท่านนะท่านก็เล่าไปทุกคนนะบางท่านบางคนนะเห็นคลิปที่ว่าจอยเพิ่งลงไปเนาะที่ว่าย่าถือถ้วยลงมาจากบนบ้านอะปกติแล้วอะพี่ทรายกับน้องเมลีเขาเอาลงมานะทุกคนนะแต่วันนั้นนะคุณย่าท่านรู้ตัวว่าท่านอยากจะถือลงมาท่านก็ถือลงมา เพราะว่าพี่ทรายอะก็เข้าห้องน้ำอยู่ทุกคน แล้วก็จะแวะเข้าไปเอาลงมาของของพี่ทรายทุกเช้านั่นแหละ แต่คุณย่าท่านอยากจะถือลงมาเองนะเพื่อนๆ ไม่มีใครหรอกที่จะอยากให้คนเฒ่าคนแก่ถือของพลุงพลังลงมาจ้ะทุกคน แต่ท่านอ่ะท่านอยากจะถือก็รู้นิสัยคุณย่าอยู่นะ อันไหนสิ่งที่ท่านทำได้ท่านก็จะเอาลงมา สิ่งไหนที่ท่านทำไม่ได้ท่านก็จะไม่เอาลง แต่ปกติแล้วก็พี่ทรายก็จะขึ้นไปเอานะ ขึ้นไปเอาลงมาให้ แล้วก็ น้องเมลีจ้ะนะ ก็สองคนนี้ก็จะเอาขึ้น คือจอยเห็นตลอดอะตอนที่จอยไปอะก็คือหน้าที่พี่ทรายกับน้องเมลีเอาอาหารขึ้นไปให้ตอนตอนเช้าเช้าเอาพวกอาหารเช้ากับชากาแฟก็ว่ากันไปเอาขึ้นไปให้คุณย่าแล้วพร้อมยา จากนั้นสายๆมาพี่ทรายก็จะไปเอาจานชาม หรือน้องเมลีอยู่ก็จะไปเอาจานชามลงมาจ้ะแต่คุณย่าท่านก็อยากจะแบบอยากอยากจะช่วยเหลือตัวเองอะเพื่อนๆนะ นั่นแหละจ้ะ ไม่มีใครเขาใช้คุณย่าหรอกจ้ะเพราะว่าเขาก็รู้อยู่เขาก็ดูแลกันดีอยู่จ้ะทุกคนเนาะอันนี้จอยจะบอกไว้ในคลิปนี้เพราะว่ามีบางท่านอ่าบอกว่าทำไมให้คุณย่าถือถ้วยชามลงมาเพราะคุณย่าก็เดินไม่ทันเขาจะเอาลงมาของเขาเองทุกคนนะเพราะว่าพี่สายก็อยู่บนนั้นแต่พี่สายกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ คุณย่าเขาลงมาไวทีนี้เขาก็เลยเอาลงมาก่อนอ่ะพี่สายเข้าไปเอาขนาดพี่สายยังยังคิดว่าทำไมคุณย่าลงมาเร็วจังวันนี้นะทุกคนเพราะปกติแล้วคุณย่าไม่ได้ลงมาลงมาเร็วลงบ้านเร็วขนาดนี้นะทุกทีก็นู่นเก้าโมงสิบโมงท่านถึงจะลงมาข้างล่าง แต่วันที่จอยไปอ่ะท่านลงมาเร็วไงนะนั่นแหละจ้ะท่านก็คุยกัน อันนี้อันนี้คือชี้แจงให้เข้าใจนะทุกคนเนาะเพราะบางท่านก็อาจจะเห็นแค่วิดีโอสั้นๆก็ก็เข้าใจอยู่เพราะว่าเราก็ไม่ได้พูดอธิบายอะไรมากมายในคลิปแรกเนาะแต่ตอนนี้ก็อธิบายอะจ้ะให้เข้าใจกัน เพราะคุณย่าท่านก็อย่างนี้แหละ คนเฒ่าคนแก่เขาจะเป็นกันเยอะย่าจอยก็เหมือนกันอันไหนเขาทำได้เขาก็ทำจ้ะนะเหมือนคุณลุงพานโลงเหมือนกันอายุแปดสิบกว่านะเราอุตส่าห์หวังดีจะปิดหน้าต่างให้เนาะตรงที่โรงเรียนอะอันไหนที่มันสูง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 อะจะที่ว่ามือมือเขาจะเอื้อมไม่ถึงอย่างเงี้ย เราก็จะไปทำให้เลยจอยยังโดนคุณลุงพานโลงดุนะ บอกว่าฉันจะทำเองเธอปล่อยไว้ ฉันทำของฉันได้เขาว่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆสิ่งไหนที่ว่าเขาไม่ขอไม่ได้ขอร้องเราเราเราอย่าไปทำจ้ะเพราะว่าที่อังกฤษอ่ะมันมันไม่ใช่เหมือนบ้านเราที่แบบเห็นเขาอายุเยอะแล้วเราต้องหยิบจับอะไรให้เขาตลอดเวลามันไม่ใช่จ้ะคนแก่ที่เนี่ยเขาจะพยายามช่วยเหลือตัวเองจนเขาทำไม่ได้อะจ้ะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าร่างกายฉันมันก็เหมือนเครื่องจักรถ้าไม่ได้ออกขยับเขยื้อนร่างกาย มันก็เหมือนมีสนิมมาหุ้มอะไรแล้วทำให้อะไรฉันน่ะไม่ทำงาน ก็เหมือนกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาจะพูดอย่างนี้ย่าจอยก็พูดอย่างนี้นะทุกคน นี่แหละจ้ะสัจธรรมของร่างกายมนุษย์เนาะสัจธรรมของมวลมนุษย์ ร่างกายมนุษย์ ระบบอ่าอะไรของมนุษย์มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ถ้าเราวันใดถ้าเราหยุดขยับเขยื้อนร่างกายแล้วเรายิ่งแก่เรายิ่งขยับหยุดขยับเขยื้อนร่างกายเรามันก็จะมันก็จะไม่ทำงานอะจ้ะเหมือนเครื่องเหมือนเหมือนที่แบบรถเก่าๆจะมาสตาร์ทเครื่องอีกมันก็สตาร์ทไม่ได้จ้ะนี่แหละคุณลุงพานโลงย่าจอยเขาถึงบอกว่า ถ้าอยู่บางทีตอนขยับเขยื้อนร่างกายแรกๆอะมันอาจจะเจ็บปวดกระดูกกระเดี่ยวนิดนึง แต่พอเราขยับเขยื้อนร่างกายผ่านไปสัก สิบ สิบห้านาทีอะทีนี้เครื่องยนต์มันมันก็เหมือนวิ่งอะเพื่อนๆ มันก็อาจจะมีการเจ็บปวดนิดนึง แต่ถ้าเขาเดินได้เขาก็เขาก็ยอมอะเขาบอกอย่างนี้นะ นั่นแหละจ้ะ จอยก็คิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีนะ ถ้าคนเฒ่าคนแก่เขาคิดแบบนี้ทุกคน เพราะว่าเขาไม่อยากเป็นคนที่ว่านอนเป็นผู้ป่วยติดเตียง การเดินนิดๆหน่อยๆขอให้เขาเดินได้อะเขาจะมีความสุขมากกว่าที่เขาจะนอนอยู่อยู่กับเตียงอะเพื่อนๆนะ ดีกว่าที่ว่าเขาจะนอนอยู่กับกับเตียงนอนติดเตียง แต่ถามว่าฝรั่งทุกคนที่อังกฤษเขาเป็นเขา เขาเหมือนคุณย่าไหมขยับเขยื้อนมันก็มีแบบว่ามีคนที่แบบไม่อยากจะขยับเขยื้อนร่างกาย ไม่อยากจะทำไหมก็มีจ้ะ บางคนเขาก็ชอบขยับเขยื้อนจะอายุขนาดร้อยหนึ่งเขาก็ยังขยับเขยื้อนถ้าเขาขยับเขยื้อนร่างกายได้เขาก็พยายามที่จะขยับเขยื้อนพาสังขารของเขาไปให้ได้ ให้ให้ให้อยู่ต่อเพื่อนๆให้เหมือนแบบเดินได้นิดๆหน่อยๆก็จะเดินเงี้ยเวียนหัวหรือหน้ามืดก็จะนั่งพักก็เหมือนคุณย่ารู้ว่าตัวเองยืนนานไม่ได้เวียนหัวหรือหอบท่านก็จะนั่งนะท่านจะประเมิน ร่างกายของท่านได้นะอันไหนถ้าท่านประเมินแล้วว่าวันนี้ฉันทำไม่ได้ คุณย่าโจนก็จะบอกพี่สายบอกว่าวันนี้เธอทำอะไรนะงานบ้านของเธอนะฉันฉันรู้สึกเวียนหัวฉันทำไม่ได้เธอทำไปเลยคุณก็คือพี่สายก็เขาไม่ได้บอกให้คุณย่าทำนะแต่ค่ะคุณย่าบอกว่าเธอเอาไว้ให้ฉันนะไอ้ไอ้จานนะเดี๋ยวฉันจะล้างของฉันเองเธออย่าไปล้างนะเขาคือเขาจะสั่ง เขาจะสั่งไว้เลยอะถ้าเขาจะทำห้ามไปล้าง คือเขาอยากจะทำแต่อันไหนวันไหนถ้าเขารู้ตัวว่าเขาทำไม่ได้เขาก็จะบอกพี่สายจ้ะทุกคนเขาจะเป็นกันอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่คนที่ว่าจอยรู้จักเขาจะเป็นกันอย่างนี้แต่ครอบครัวอื่นไม่รู้เป็นยังไงจอยไม่รู้จ้ะนะจอยไม่รู้จอยรู้แต่ว่า ย่าโจนท่านจะทำอะไรได้ท่านก็จะทำของท่านเองเหมือนย่าจอยเหมือนกันเหมือนคุณลุงพานโลงเงี้ยเหมือนน้าสาวแฟนจอยเขาอายุเยอะแต่เขาก็เขาก็ทำของเขาอะนะ เพราะว่าเขาบอกว่า ฉันยังไม่ถึงขั้นพิการอะเพื่อนๆเขาว่าอย่างเงี้ย นะถ้าเขาว่าอย่างเงี้ยบางทีเราฟังดีๆเราก็สะดุดอยู่นะคือแบบเหมือนกับว่า เฮ้ย คือเหมือนกับว่าเขาอยากจะทำเราไปหยุดเขาอย่างเงี้ย ปล่อยให้เขาทำไปเลยอย่างเงี้ย คุณย่าก็ชี้เท้าให้ให้ดูฉันก็พยายามนั่งนะเอาเท้าขึ้นอยู่แต่ว่าฉันได้เดินตรงเนี้ยที่บ้านเนี่ยได้เดินมากกว่าตรงที่ว่าอยู่บ้านพักคนชราไงมันก็เลยบวมนิดนึง <laughs> บวมแบบว่ามันไม่ได้บวมบวมแบบน่าเกลียดอะเพื่อนๆมันธรรมดาของคนแก่นะ มันน้ำมันขึ้นมันลงอย่างเงี้ยธรรมดานั่นแหละ ท่านท่านเล่าท่านเล่าเรื่องเอนี่บ้านพักคนชราที่นั่งนั่งเห็นท่านหัวเราะท่านคุยนี่ท่านเล่าเรื่องบ้านพักคนชรานะเรื่องว่ามีคนมาตัดเล็บให้ท่านท่านก็นึกว่าเขาเป็นหมอเป็นพยาบาลเห็นเขาใส่ชุดสีฟ้านุ่นเดท่านเล่าอ่ะ แล้วก็ไม่พอก็ให้ดูว่าแผลวันนั้นวันนี้เธอไปหาฉันวันนั้น มันตรงกับวันที่เท่าไหร่ที่ถ่ายรูปไปแล้วหมอมาหาฉันท่านก็จะ คุยเรื่องที่ผ่านมานั่นแหละเพื่อนๆนะแต่ เอฟ ซี หลายๆคนก็อยากเห็นคุณย่าตอนกลับมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยจ้ะนะ เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วจอยไปไปเยี่ยมท่านก็ก็ถ่ายให้ดูจ้ะนะคะ มีหลายคนคิดถึงคุณย่า ท่านก็สบายดีจ้ะท่านก็มีความสุขเพราะว่า ท่านได้กลับมาอยู่บ้านแล้วแล้วก็มีหลานมีลูกสะใภ้มีลูกชายอยู่ อยู่ในบ้านนะกลับมาเลิกงานมาก็เห็น ก็เห็นลูกอะลูกก็เห็นแม่ หลานก็เห็นย่าเนาะเห็นลูกสะใภ้ คือเห็น การเคลื่อนไหวของคนภายในครอบครัวท่านก็มีความสุขแล้วจ้ะทุกคน แล้วบ้านท่านท่านจะเดินตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยพูดอะไรทีนี้ก็คือได้ยินกันหมดอะ นั่นแหละจ้ะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะบ๊ายบาย